สวัสดีครับพบกับรายการรู้ทันดวงของ Horoworld นะครับวันนี้นะฮะเราจะมารู้เท่าทันดวงชะตานะครับรู้เท่าทันเรื่องของการเสริมดวงและก็ดวงชะตาของคุณนะฮะวันนี้เราก็มีเรื่องดีๆเรื่องพิเศษนะฮะหลายคนเนี่ยชอบสอบถามผมเข้ามานะว่าหมอกฤษณ์ เลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันดีหรือเปล่านะเลขของหนูดีไหมเลขของหนูมันมีอะไรต้องแก้ แล้วมันก็ดีอย่างไรแล้วเราจะมีวิธีการเลือกเบอร์อย่างไรถูกต้องเพราะว่ามันตำราเนี่ยมันเยอะเหลือเกินฮะบางคนนี่ก็เลขอะไรก็ไม่รู้สับสนปนเปไปหมดบางคนก็รวมเลข บางคนก็เลข4ตัวท้ายนะฮะบางคนนี่ก็เอาหลักอายตนะบางคนก็เอาหลักตำแหน่งนะฮะเลขโน้นเลขนี้มารวมกันเป็นเลขศาสตร์นะฮะ numerology บางคนก็ใช้เลขศาสตร์ไคโรนะฮะ มันก็งงไปหมดไม่รู้จะเลือกอะไรเพราะโอ้โหพอรวมมาเสร็จตำราหนึ่งก็ว่าดีตำราหนึ่งก็ว่าไม่ดีก็ไม่รู้จะเอายังไงนะฮะอ่ะ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่าหลักการนะครับหลังจากที่ได้ อ่านตำราร่ำเรียนมาเนี่ยหลายสิบปีเนี่ยนะครับหมอกฤษณ์มีวิธีการเลือกเบอร์อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องบอกนะว่า บางคนถามว่าหมอกฤษณ์ไอ้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันมีอิทธิพลนะฮะต่อดวงชะตาอย่างไรนะครับผมบอกเลยเอาจริงๆนะพูดกันแบบไม่อวยนะมันมีอิทธิพลประมาณ 20% ครับบางคนหุ้ยหมอกฤษณ์ทำไมมันน้อยจังเฮ้ย20ไม่น้อยนะ20ถือว่าเยอะนะครับถามว่ามันมีผลอะไรมันมีผลสำหรับคนที่เอาไว้ติดต่อสื่อสารค้าขายครับประเภทว่า เบอร์โทรนี้เป็นเบอร์บริษัทเบอร์โทรนี้เป็นเบอร์ที่เกี่ยวกับการขายของนะครับอันนี้ก็จะส่งผลแต่บางคนที่โสดอยู่เนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์ก็อาจจะทำให้มีคู่ได้นะเพราะเวลาคุยแล้วอิทธิพลตัวเลขเนี่ยมันมีเสน่ห์นะฮะผมบอกอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยอิทธิพลตัวเลขเนี่ยนะครับมันจะมีผลมากๆนะครับในครั้งแรกเลย first impression คือการที่เขากดเบอร์เพราะหลังจากนั้นเขากดไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่จำเบอร์แล้วฮะคือเขาก็เมมชื่อเรานะครับแต่มันมีผลตรงนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของเบอร์โทรศัพท์จึงมีผลต่อดวงชะตานะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อค้าขายต่างๆเพราะถ้าตัวเลขมันผลรวมดีและตำแหน่งเลขดีนะครับมันเหมือนเป็นมนต์สะกดครับเวลาเรากดตัวเลขไหม0 0 0 1 1 0 0อะไรเงี้ยหรือ0 2 5 1 3 8 0 8 8อะไรเงี้ยนะไอตอนที่คุณกดแล้วคุณนึกเนี่ยนะครับถ้าเลขดีเลขมันมีผลรวมซึ่งนะครับเป็นเกี่ยวกับเสน่ห์ความรักการค้าขายเวลาเขากดเขาก็จะเหมือนต้องมนนะฮะเหมือนต้องมนต้องเขาเรียกว่าต้องมนต้องมนสะกดอย่างนั้นนะครับเอาล่ะ ทีนี้เนี่ยนะครับวิธีการนะครับที่เราจะเลือกเบอร์โทรศัพท์เพื่อส่งเสริมดวงชะตาตามหลักของหมอกฤษเป็นอย่างไรนะครับ อย่างนี้ข้อแรกเลยครับผมจะคำนึงถึงวันเกิดก่อน วันเกิดเนี่ยนะครับเราเกิดวันอะไรเราห้ามมีเลขกาลกินี นึกออกไหมครับนะเราห้ามมีเลขกาลกินีผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ไม่ควรมีเลข1ในดวงชะตาท่านที่เกิดวันอังคารไม่ควรมีเลข2นะครับในดวงชะตานะครับ ต่อมาเลยนะครับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับห้ามมีเลข3อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสฮะห้ามมีเลข7นะครับอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับห้ามมีเลข8นะครับอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ครับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับห้ามมีเลข4นะครับอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ห้ามมีเลข6นะครับอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับเอาล่ะเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นตำราทักษะครับเรียกได้ว่าเลขกาลกินีนะครับก่อนอื่นเลยเราดูนะครับว่าเราเกิดวันอะไรห้ามมีเลขอะไรในเบอร์โทรศัพท์อันนี้ขั้นแรกนะครับอันดับที่2นะฮะที่เราจะต้องคำนึงนะครับนอกจากเลขกาลกินีของวันเกิดแล้วก็คือผลรวมนะครับของตัวเลขนะฮะการรวมเลขเนี่ยเขาจะรวมแต่ตัวแรกเลยนะครับตั้งแต่ตัว0ตัวแรกเลยฮะ0 8 3นะฮะ8 8 6อะไรเราก็รวมไปนะครับหรือจะเป็น0 8 1นะฮะ900แล้วเราก็ไล่เรียงจากตัวแรกบวกไปเรื่อยๆครับจนถึงตัวสุดท้ายนะครับผลรวมอะไรนะครับก็จะส่งผลแบบนั้นนะครับ แต่เลขที่เป็นมงคลเนี่ยนะครับมันจะมีด้วยกันอยู่หลายเลขมากๆนะครับผมไล่เลยนะครับเลขที่เป็นมงคลจริงๆเนี่ยนะครับเราจะเริ่มกันตั้งแต่เลขเลยนะฮะเลข24นะครับ24เนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเลขดีนะเป็นเลขความสำเร็จ24กับ42นี่ได้เหมือนกันแต่ว่า42จะสู้24ไม่ได้นะครับต่อมาเลยก็เป็น25ครับ25กับ52นะครับอันนี้ก็เป็นคู่ธาตุก็ถือว่าดีต่อมาเลยก็เป็น26ครับนะฮะ26หรือ62ก็ดีแต่ผลรวมเมื่อ2กับ6มันรวมกันมันเป็น8นะครับทำให้คนใช้จะใจร้อนใจเร็วหน่อยนะครับจะเป็นงั้นนะฮะส่วนเลขที่ห้ามเลยก็จะมี27 27นี่ห้ามนะฮะ27 72นี่ห้ามนะครับ28 82นี่ก็ห้าม29ดีครับถ้าคนใช้เป็นผู้หญิงนะครับหรือทำงานเกี่ยวกับงานบริการ service นะครับหรือเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะครับเบอร์นี้คนใช้จะเป็นคุณหญิงคุณนายนะครับ29ก็ได้หรือ92ก็ได้นะครับต่อมาเลขต้องห้ามเลยคือ30ครับคนใช้มักจะซ่อมแซมรถบ่อยหรือเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับหรือว่าอาจจะถูกของมีคมนะครับ31ห้ามครับ31ห้าม32ห้าม33ห้าม34ห้าม35พอได้นะครับถือว่าเป็นเลขโอเคนะฮะถือว่าเป็นเลขที่ใช้ได้นะครับคนใช้นะฮะจะได้รับความช่วยเหลือดีนะครับ36นี่ใครโสดต้องใช้เลขนี้นะครับ3663นะครับแต่36จะดีกว่า 63นะครับ36ถือว่าเป็นเลขที่ต้องบอกว่าใครโสดอยู่รับประกันใช้เลขนี้ผลรวมเนี้ยมีโอกาสมีคู่สูงนะครับ37ห้ามนะครับ38ห้าม39นะครับเหมาะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับตำรวจทหารหรือเกี่ยวกับการขายรถการขายยวดยานพาหนะ นะครับเลข40ไม่ดีครับ41ถือเป็นเลขพอได้นะครับหนุนนำเรื่องผู้ใหญ่42เป็นเลขที่ดี43ห้ามนะครับนะฮะ44พอได้ในระดับหนึ่งแต่คนจีนไม่ควรใช้เพราะมันเป็นซีซีฮะนะฮะมันตายฮะนะฮะ45ได้ครับนะครับ46ก็ได้แต่ว่าใช้แล้วมันจะทุกๆหน่อยนะครับแต่เรื่องเงินจะดีนะครับ47โอเคนะครับพอได้ในระดับหนึ่งแต่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ48ห้ามครับ49ดีมากสำหรับคนที่ทำอาชีพการขายเซลล์นะครับการทำธุรกิจต่างๆการใช้ปากในการเจรจาการเซ็นสัญญาเอกสารจะสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเลข50ไม่ควรครับใช้แล้วจะป่วยบ่อยหรือผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยครับ51ดีมาก นะครับถือเป็นเลขที่ดีนะครับจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนดีครับเลข52ใช้ได้เลข53ใช้ได้เลข54ใช้ได้นะครับ55ถือว่าก็ยังใช้ได้แต่อาจจะมีปัญหาให้เราเหนื่อยใจเรื่องบริวารครับ56ก็ใช้ได้ครับ57ควรหลีกเลี่ยง58นะครับใครที่ทำเกี่ยวกับระบบกลไกเทคโนโลยีเทคนิคต่างๆถือว่าดีเพราะกับเลข5กับเลข8เป็นคู่เทคนิคนะครับ59ดีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับเลขนี้เหมาะแก่คนที่ค้าขายเกี่ยวกับพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเกี่ยวกับธรรมะนะครับเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของหมอดูทำได้60ไม่ดีครับนะฮะคร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะครับเราต้องคำนึงถึงผลรวมนะนี่ผมสรุปให้ฟังเลยนะอย่างคร่าวๆเลยนะฮะโอเค ทีนี้ต่อมาครับมันจะมีตำแหน่งเนี้ยมันจะอธิบายยากนะครับตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นการอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ยาก ต้องเป็นเรื่องของความเข้าใจ คือตำแหน่งแต่ละเลขครับนะครับผลรวมดีแล้วเราดูตำแหน่งแต่ละเลขด้วยว่าตำแหน่งนี้สมมุติผมยกอย่างความหมายมันจะเป็นงี้ฮะเลข0เนี่ยมันจะเป็นเลขกลางๆนะครับเลขที่ไม่เข้าใครออกใครนะครับถ้าอยู่ใกล้เลขดีก็ดีอยู่ใกล้เลขร้ายก็คือร้ายนะครับทีนี้ต่อนะฮะ ทีนี้ต้องบอกว่านะครับ เลข1เนี่ยเป็นตัวเลขของยศศักดิ์นะครับตามหลักของ ดาวอาทิตย์นะฮะ ดาวจันทร์นี่ก็จะเป็นเรื่องของรูปจริตนะครับอังคารก็จะขยันขันแข็งพุธก็จะการเจรจาติดต่อสื่อสารอ่อนหวานนะครับดาวพฤหัสก็เป็นเรื่องของปัญญาความคิดศีลธรรมนะครับ นะดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องของเงินทองเรื่องความรักเรื่องกิเลสนะเรื่องสมบัตินะครับดาวเสาร์จะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับความทุกข์ทนนะครับความทนความอึดนะครับอย่างนั้นนะครับดาวราหูก็จะเป็นลักษณะนะฮะมัวเมาหรือว่าอะไรมาแบบรวดเร็วนะครับดาวเกตนะก็จะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอายุยืนนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะแต่เราต้องผสมปนเปกันอยู่ตำแหน่งไหนมันเป็นความหมายผมยกตัวอย่างนะครับ บางตำราสมมุติเขาอ่าน4ตัวท้ายนะครับก็เป็น5นะครับฟังนะฮะ5 6นะครับสมมุตินะฮะ5 6 9นะครับ5 6 9 9มันก็จะอ่านเป็นลักษณะว่าผู้ใหญ่ให้เงิน เรื่อยๆเพราะมันเป็นเรื่องความก้าวหน้านะครับนึกออกไหมมันจะอ่านในลักษณะอย่างนี้นะครับแต่มันก็แล้วแต่สูตรคนจะอ่านอีกบางคนเขาจะนิยมเลขแบบ789อย่างนี้นะฮะเป็นเลขมงคลเลขมังกรบางคนก็ใช้678ก็แล้วแต่ตามสูตรแล้วกันครับแต่อย่างที่บอกครับเมื่อพูดมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยบางคนบอกโอ้อย่างนี้หมอกฤษฉันไม่มีความรู้เลยฉันจะทำยังไงเอางี้ละกันอยากให้ผมช่วยนะครับในการที่จะเลือกเลขให้งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยเลือกเลขให้สำหรับท่านนะฮะก็ติดต่อมาทาง Horoworld ละกันเพราะ Horoworld ขอความช่วยเหลือผมมาว่าให้ผมช่วยหาเลขดีๆให้กับแฟนเพจนะครับผมก็จะหาให้ท่านติดต่อที่ Horoworld เลยนะครับวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับส่งมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการคัดเลือกเลขให้นะครับบางคนอยากได้เลขสวยมากๆก็บอกได้หรือถ้าอยากได้เลขที่ไม่สวยนะครับเบอร์แบบคือเบอร์อาจจะไม่ได้เลี้ยงไม่โฟไม่คู่ไม่ตองไม่โต๊ดอะไรทั้งหลายนะฮะแต่ว่า รวมแล้วตำแหน่งดีผลรวมดีนะครับ เหมาะกับวันเกิดของท่านผมหาให้ได้นะครับก็ลองติดต่อที่ Horoworld ดูได้เลยนะครับเอาล่ะวันนี้จบรายการรู้ทันดวงนะฮะก็รู้ทันเรื่องของตัวเลขว่าอิทธิพลของเบอร์โทรศัพท์เป็นอย่างไรและการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ไหมต้องบอกได้เลยเปลี่ยนได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในรู้ทันดวงในคลิปหน้ากับผมกฤษคอนเฟิร์มวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ